แล้วกลับมาถึงที่สนามบินแล้วแต่เวลาเอาล้อรถขึ้นออก ไป ปึ๊บบังคับได้ ปึ๊บแรงมาก100
500.
ปึ๊บ ปิดใบพัด
400, 300, 200,
Warning.
100, 50, 40, 30, 20, 10.
ทัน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 อยู่ทันอยู่ ทันอยู่ ไปต่อ จึบ เครื่องบิน ตก
Terrain. Terrain.
อ้าว ไป เลยเราจะหรือว่าเราจะ เฮ้ยนักบิน
Banking terrain.
กัปตัน
Banking terrain. Pull up.
โอ้ กลายเป็นกูกูคัน ระเบิดเป็นกูกูคัน อีกรอบ มากัปตันเข้าขับหน่อยโอเค เอาล้อเครื่องบินออกแล้ว เขาปิดก่อน
500,
ครับ
300,
ด้วย
200, 100.
ว้าล้อหลุดล้อหลุด ว้า บิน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  บินไปเลย ตอนนี้ขอเอาใหม่นะเมื่อกี้มันมีเสียงพัดลม ไป ว้าวบินได้บินได้บินได้ เด็กเครื่องบินเจ็ต
Banking.
ปึ๊บ โอ้ยโอ้ยเครื่องบิน
Terrain. Terrain. Pull up.
ว้าวเครื่องบินแตกเลย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไว้กำลังใจกับเครื่องบินเราด้วย